สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข่าวเด้อวันนี้เอ็นน้ำพริกปลาตาับเอ็ปลาดุกปลาาปลาดุกพักก,มบบก็มีใบบัวบกใช่ไหมฮืใบบัวบกแล้วันะเนาะตะวันตะบานเห็นพอตะเห็นคนเถาเป็นพอตะแมฆก็เรียกพักหนอกพักหนกอ,อันเดียวกันไม่ดูนี่ก็เราก็ามีสตอสตอแล้วกวามา็มะเขือมะเขือน้ำม,ตมัต้ม แล้วก็ต้นหอมถั่วพูถัวพูก็มีไม่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อแต่เขาชอบกินพักมากกว่านะกินมาแต่เด็กหน่อยเนาะแล้วก็มีพักทีโอ้พี่น้องโมโหพวกไปขโมยพักเมื่อีแกไปได้มาถอนได้มากำหนึงนลกวะ,ะโอพากันจักอะไรพักกันขี่ขโมยแถก่น,นี่มาวันไปหาเฮ็ดพอดีเพื่อนไป เพื่อนไปสวนเด็กจะโทรไปบอกบอกเอ้ยเขาโชกพักเบิดแล้วว่อล่ะทางกวางตุงทางขาหน้าพักชงพักชีมันคือจะมาทำมาหากินอะไรจะมันคือจะมาชกอยู่นี่เหรอวะเกิดจะตายอ้วกตายยากอะเนาะพวกนี้เกิดจะเกิดมาชกอย่างเดียวละท่า Bài bộ buộc lần kia chăm nigh chăm nigh, Để một chút, phát mất. Ừ. เราตาพระแอนผัวมันดูหนังมันตุเลตุเลสวัสด,ดีครับนะเช่หืึตุเลป่ป่ะคะตุเล่ปะฮันอืมนอนสวัสด,ดีครับสอนมันเล็กหน่อยหายสวัสด,ดีครับสวัสด,ดีสดดครับง94เล็กหน่อยอืมอนนแล้วก็นี้แหละ พาไปโคราชก่อนพาไปโคราชกับไปสอนสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่ในกันนี้นะพอถามรักเม่ไหมมองหนาบอกคิดดูก่อนหมือนปะเดียวกันไม่ทัวนหรอพี่น้องเอ้ย Nhật bị hà hết đã quan này phân tốp, mất bạn rồi Chính not a big cần nữa <N> dụt, <-dood> mình bị vâng, đang bị kêu hết bận, để là làng Hoàng Nhung, Hoàng Nam, Tam Hết, tạc hàng Tắc, hàng mẹ, mẹ thích ăn, nha mai mai rong, cần thơ, kê, ใครชอบกินพักอะก็ชอบกินเล็กน้อยอยากจนเนาะมาก่อนกินตะพักทุกวันเชื่อไหมพี่น้องตอนเป็นเล็กน้อยอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบพอตาแม่ก็ทำงานก็ส้างให้เลี้ยงน้องหรือก็ไม่ใหญ่ พอแกมีน้ำมันงูเหลือมอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นน้ำมันพืชว่าจะเป็นน้ำมันหมูมาก,ก่อนตะบานชอบเจียวน้ำมันชอบเกี่ยวกากไอ้กา,กากหมูเนาะต่อไปเอาไออไปเก็บพักบุ้งมาหุงข้าวกว็ลิ้นน้ำพอกันแหละหุงเช็ดหมอหุงไม่เช็ดหมอห้อเรื่องอะไรเขาเรียกมาก่อนลืมละ แกพักบุงมาหาน้ำมันจะไปพัดให้น้องกินไมนูน้ำมันพอดีไปเจอกดน้ำมันงูเหลือมพอ่อสมัยก,ก่อนแกเกดแกยกอิวแกกดขากดแข้งคนเท่ารอน้ำมันงูเหลือมพอ่อเดี๋ยวพัดเอมาพัดเอพัดเอพักบุงให้น้องกิน เห็นพักกันเนาะบวกพักกระหวังอยากได้กินพี่น้องเอ้ยพวกจังไรก็มาชกของกันเบิดเลยเหลือหน่อยยังไม่ถอยมาแม่มัดเลยจ้ะ จักพวกไหนเราไปชุกอยู่บ้านมาก่อนรอแฟนไปรหับมาเมืองนอกทองพอก็หายบาทนึ่งพระเรี่ยมทองอีกหาย

แล้วมันปลูกกินไม่ได้ปลูกได้เพราะกระชก มีคนโทรเขาคือจะหมูกันจิ่มเอาเฮ็ดนั่นแหละว่าอัดคลิปกนแล้วก็รอไปหามัปลฝรังคุณประเทศนี้แหละ

ขอขอบคุณอืพี่ๆและหลายคนที่ว่าเขามาคอมเมนต์เขามากดเอซับตะไคร้หายนางเด้วฝากฝาคนที่ว่าเขามาดูใหม่ดูเก่าดราฝากดซับตะไคร้ไปมากรูดห่วาขากระชาใส่มันให้เมื่อนั้นแหละจ้าอื่นมจาจ้าพี่น้องเลือกกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า